สวัสดีครับพี่น้องครับ ผม ประยุทธ์สาริมานะครับวันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนก็คือการนมัสการคืออะไร นี่เป็นคำถามที่ คนมักจะถามกัน ส่วนคำตอบก็มีมากมายหลายอย่างนะครับหนังสือหลายเล่มก็พยายามจะบอกว่าการนมัสการคืออะไร แต่จริงๆแล้วการนมัสการเนี่ยเป็นสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตของเรา คำจำกัดความของคำคำนี้ในภาษาไทยเขาแปลว่าไหว้ นมัสการแปลว่าไหว้ แต่จริงๆใน ภาษาของคริสเตียน คำว่านมัสการเป็นความสัมพันธ์ที่มีกับพระเจ้า เป็นการให้เกียรติเป็นการเห็นคุณค่าของพระเจ้า มนุษย์ จะต้อง นมัสการไม่สิ่งใดก็สิ่งหนึ่งนะครับถ้าเขาไม่ได้นมัสการพระเจ้าเขาก็ต้องนมัสการบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจของเขาเอง พระเจ้าได้ใส่ ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณของการนมัสการอยู่นั้นในชีวิตของคน คนนั้น ไม่ นมัสการพระเจ้าก็ต้องนมัสการอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เขามองเห็นได้ บังเอิญพระเจ้าเป็นสิ่งที่มองเห็นไม่ได้การนมัสการจึงค่อนข้างยากลำบากเพราะว่ามนุษย์ต้องการสิ่งที่จับต้องได้เห็นได้ ได้ยินได้แต่พระเจ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณดังนั้นเมื่อมองไม่เห็นเนี่ยการที่เราจะนมัสการพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับมนุษย์ เพราะว่าต้องใช้สิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องใช้จิตวิญญาณเหมือนกันสิ่งไม่เห็นนั้นสัมผัสด้วยสิ่งที่ไม่เห็นเหมือนกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนอยู่ในชีวิตของมนุษย์ที่เรามองไม่เห็นก็คือความเชื่อ ความเชื่อเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะมองเห็นได้แต่ว่าเคลื่อนอยู่ในชีวิตของเราเรานมัสการพระเจ้าที่มองไม่เห็นด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นนี่คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของการนมัสการพระเจ้าดังนั้นหากเรานมัสการพระเจ้าแล้วก็เราเอาบางสิ่งบางอย่างมาทดแทนพระเจ้าเช่นเอาไม้กางเขนมานะครับหรือเอารูปภาพของพระเยซูซึ่งมาติดไว้ในที่ประชุมเพื่ออะไรเพื่อจะสร้างจินตนาการให้กับเราแต่จริงๆแล้วการนมัสการพระเจ้าแล้ว เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์นั้นก็ให้ความจำกัดความไม่เด่นชัดนะครับถามว่าพระคัมภีร์ให้คำจำกัดความของนมัสการไหม จริงๆแล้วไม่นะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ได้ให้ประสบการณ์ในการนมัสการพระเจ้าหลายครั้งเราเห็นพระคัมภีร์เนี่ยเต็มไปด้วยการนมัสการพระเจ้าในลักษณะที่ไม่ได้ให้คำจำกัดความแต่เป็นประสบการณ์ การนมัสการเป็นประสบการณ์ของคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้ากับพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ถ้าเราดู ในปฐมกาลซึ่งเป็นการสร้างโลกเราจะเห็นว่ามนุษย์กับพระเจ้านั้นมีความสัมพันธ์กันอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับมนุษย์ก็ดำเนินไปกับพระเจ้าพระเจ้าดำเนินไปกับมนุษย์ในสวนเอเดนนั้นนี่คือการความสัมพันธ์นี่แหละครับคือการนมัสการคือความสัมพันธ์ที่มีเกิดขึ้นระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ แต่เมื่อมนุษย์ได้ทำบาปไม่เชื่อฟังพระเจ้า มนุษย์ก็ต้องถูกออกจากสวนเอเดนณวันนั้นเองนะครับความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ที่เป็นความสัมพันธ์ใกล้ชิดก็มีปัญหาก็ถูกแยกออกมนุษย์ถูกแยกออกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาดังนั้นแต่พระเจ้ายังติดตามชีวิตของมนุษย์อยู่ พระเจ้ายังคงตามหาชีวิตของมนุษย์ เพื่อจะมีการสามัคคีธรรมจนกระทั่งมาถึงยุคของพระคัมภีร์อพยพซึ่งเราก็เห็นเช่นอพยพ 25 ข้อ 8 พระเจ้าสั่งให้โมเสสได้ทำสิ่งหนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าแล้วให้เขาสร้างสถานนมัสการถวายแก่เราเพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางเขานี่คือบรรยากาศที่พระเจ้าแสวงหาคืออยากจะเห็นการนมัสการพระเจ้าเกิดขึ้นคือความสัมพันธ์ที่มีกับมนุษย์พระเจ้าอยากจะอยู่ท่ามกลางมนุษย์การนมัสการจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าแสวงหาที่จะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์แล้วเมื่อมนุษย์มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเขาก็นมัสการพระเจ้าโดยไม่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นในพระคัมภีร์เราจะเห็นหลายตอนที่มนุษย์มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยไม่ได้เอ่ยคำว่านมัสการแม้แต่ครั้งเดียวเช่นในอิสยาห์บทที่6ข้อ1ถึงข้อ8เราจะเห็นว่าอิสยาห์ได้พบกับพระเจ้าในนิเวศของพระเจ้าเป็นการอยู่ด้วยระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ผมจะยกพระคัมภีร์สัก 2-3 ข้อนะครับอิสยาห์บทที่6ข้อ1ถึงข้อ8อิสยาห์ได้พบกับพระเจ้าในพระวิหารนั้นแล้วอิสยาห์ก็ได้เห็นพระเจ้านั่งบนประทับบนพระที่นั่งของพระองค์แล้วก็อิสยาห์ก็ได้ก้มกราบพระเจ้าและอิสยาห์ก็ได้เปลี่ยนแปลงได้สนทนากับพระเจ้า นะครับหรือในวิวรณ์บทที่4ข้อ1ถึง11เนี่ยเราก็เห็นบรรยากาศในสวรรค์ซึ่งยอห์นได้พบกับพระเจ้าเป็นนิมิตที่พระเจ้าทรงประทานให้ นะครับวิวรณ์ที่4ข้อ1ถึง11ถ้าพี่น้องอ่านดูก็จะเห็นว่ายอห์นนั้นได้ถูกเชื้อเชิญให้ขึ้นไปบนสวรรค์โดยพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วก็ยอห์นได้เห็นพระเจ้าประทับบนพระที่นั่งลักษณะคล้ายๆกับอิสยาห์นะครับได้เห็นฟ้าแลบฟ้าร้องได้เห็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ยินเสียงต่างๆมากมาย นะครับอยู่ในสวรรค์นั้นและนี่คือการนมัสการแล้วก็ได้เห็นผู้อาวุโสทั้ง24คนได้ก้มกราบลง เขาก้มกราบลงเพราะว่าเขารู้จักพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์พี่น้องที่รักครับเราไม่สามารถจะนมัสการพระเจ้าได้ถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้า ไม่มีโอกาสที่เราจะนมัสการพระเจ้าเลยเพราะว่าการนมัสการนั้นเป็นความสัมพันธ์กับพระเจ้าเมื่อเราเริ่มมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราเริ่มต้นที่จะนมัสการพระเจ้า นี่คือจุดเริ่มต้นครับ ดังนั้น ชีวิตที่ มีการนมัสการจะต้องมีจุดเริ่มต้นมาจากความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เสียก่อนเพื่อว่าเขาจะได้สามารถมีส่วนในความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้ทรงพระชนเริ่มต้นด้วยความเชื่อเสียก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นการนมัสการและแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ก็พยายามที่จะแสวงหาพระเจ้า และเมื่อพบพระเจ้าแล้วเขาก็ต้องตอบสนองต่อ การพบพระเจ้านั้นคือการนมัสการพระเจ้าเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่คริสเตียนนั้นจะเพิกเฉยต่อการนมัสการพระเจ้า หลายคนนั้นเป็นคริสเตียนเพราะว่าศาสนาดังนั้นเขาจึงถามตลอดเวลาว่าการนมัสการคืออะไรเพราะการนมัสการเป็นสิ่งที่จะเป็นธรรมชาติในชีวิตของเขาที่จะแสวงหาพระเจ้า เป็นความกระหายหาพระเจ้าจุดเริ่มต้นของการนมัสการอยู่ที่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า ดังนั้นเองเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เชิญพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรานั้นนี่คือจุดเริ่มต้น แค่จุดเริ่มต้นยังไม่ได้นมัสการพระเจ้าดังนั้นการนมัสการพระเจ้าจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอีกเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าของเขา ดังนั้นผมอยากจะบอกนี้ว่ายิ่งรู้จักพระเจ้ามาก เราก็ยิ่งสามารถจะสัมพันธ์กับพระองค์ได้มากเมื่อสัมพันธ์กับพระองค์ได้มากการนมัสการก็เป็นไปอย่างถูกต้องมากขึ้น พระคัมภีร์จึงบอกว่าวาระนั้นก็ใกล้เข้ามาแล้วและวันนี้ก็ถึงแล้วนะครับยอห์นบทที่4ข้อ23บัดนี้ก็ถึงแล้วคือผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดา พระบิดา นี่คือความสัมพันธ์นะครับพระคัมภีร์พูดถึงความสัมพันธ์เมื่อเรานมัสการพระเจ้าเรานมัสการพระเจ้าในฐานะพระบิดาเป็นเหมือนพ่อกับลูกที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน มีลูกหลายคนที่ห่างจากพ่อ นะครับแต่ลูกที่ดีนั้นใกล้ชิดพ่อ รู้จักหัวใจของพ่อนะครับนี่คือการนมัสการพระเจ้า ที่ถูกต้องนมัสการพระเจ้าพระบิดาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงนั่นคือสิ่งที่ตามมา คำว่าพ่อเป็นสิ่งที่จุดเริ่มต้นของการนมัสการพระเจ้าและทำบางสิ่งบางอย่าง จริงๆแล้วการนมัสการนั้นเป็นคำกริยานะครับเป็นคำกริยา เป็นสิ่งที่ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับพระคัมภีร์จึง สอนเราที่จะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องการนมัสการพระเจ้าเราจะเรียนต่อไปข้างหน้าว่าเราจะทำอย่างไรบ้างเราเรียกว่ารูปแบบของการนมัสการพระเจ้า ดังนั้นคนที่เติบโตกับพระเจ้า เขา ก็นมัสการกับพระเจ้าโดยที่เขาไม่รู้ตัว บางครั้งการนมัสการพระเจ้านั้นไม่ใช่วันอาทิตย์ด้วยซ้ำไป บางคนบอกว่าผมนมัสการพระเจ้าเสมอทุกอาทิตย์ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ไม่ได้ขาดแต่แท้ที่จริงแล้วการนมัสการพระเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับวันอาทิตย์แต่อย่างใด เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ เมื่อเราเห็นคุณค่าพระเจ้ามากขึ้นเรากำลังดำเนินพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยการนมัสการพระเจ้าอย่างมีคุณค่า นะครับดังนั้นคำว่า worship มาจากภาษา ละตินว่า work กับ ship นะครับ work เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าเห็นคุณค่าการนมัสการพระเจ้าจึงเป็นการเห็นคุณค่าพระเจ้าเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราเห็นคุณค่าพระเจ้าเราก็อยากจะใช้เวลากับพระเจ้าเราก็อยากจะสนทนากับพระเจ้าเราก็อยากจะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เราก็อยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์เราก็อยากที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เราก็อยากทำให้พระองค์พอพระทัยในชีวิตของเรานั่นแหละครับคือการนมัสการพระเจ้า